สวัสดีค่ะ ใน Facebook นะคะ มีทั้งอาจารย์โค้ชเป็นที่ปรึกษาด้านความรักสายฝอหาแฟนฝรั่งหลายคนเลยนะคะ ข้อมูลที่เขาพูดน่าสนใจและดีเป็นประโยชน์ทุกคนเลยนะคะ ที่โอ๊ตฟังมาโอ๊ตชอบอ่านคอมเมนต์นะคะ เป็นคำถามที่เห็นไม่ว่าจะผ่านมาแล้วกี่ปีจนถึงตอนนี้และตอนหน้า โอ๊ตมั่นใจว่าเป็นคำถามเดิมๆนะคะ จากคนไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่คนคนเดียวกันอะผู้หญิงหาแฟนฝรั่งมีเรื่อยๆนะคะคำถามอะไรที่เราถามจากผู้ชายที่คุยด้วยเนี่ยนะ ให้คุณคิดไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นสแกมขณะนั้นๆเนี่ยสแกมมีมากน้อยแค่ไหน เราต้องรู้ดีแก่ใจ <laughs> และตระหนักเอาไว้ด้วยนะคะยกตัวอย่างคำถามฝรั่งขอ WhatsApp ไปแล้วเนี่ยขอ Facebook อีกทำไมอะคะเราสงสัยแล้วไงพอเราสงสัยเนี่ยเราตัดสินใจไปเลยดีกว่าว่าฉันไม่อยากคุยกับเขาแล้วให้ WhatsApp ไปแล้ววิดีโอคอลกันแล้วคุยกันแล้วจะมาขอ Facebook อะไรอีกเดี๋ยวนี้มีแพลตฟอร์มเยอะแยะให้ไปแล้ว1แพลตฟอร์มก็คุยทำความรู้จักกันไปก่อนสิ Facebook อ่ะเอาไว้สนิทสนมกันแล้วค่อยให้ก็ได้เป็นคำถามที่ตัวผู้หญิงสงสัยนะเมื่อมีคำถามก็เก็บไว้ในใจก็ยังคงคุยกับผู้ชายต่อก็มาถามผู้รู้เนี่ยคำถามอะไรก็ตามตัวของคุณคิดว่าฉันจะไปถามผู้รู้ว่าแบบนี้เป็นปกติไหมคะเอ๊ะแบบนี้เป็นวิธีของฝรั่งทั่วๆไปปกติหรือเปล่าคะเอ๊ะแบบนี้เป็นวิธีการที่ฝรั่งเขาทำแบบนี้ไหมคะเป็นวัฒนธรรมเป็นธรรมเนียมไหมคะเหล่านี้นะคะให้คุณคิดไว้ก่อนว่าเป็นสแกมนะคะโดยเฉพาะเรื่องเราต้องควักเงินมีคำถามหนึ่งบอกว่าฝรั่งบอกจะมาหาที่ประเทศไทยและให้ผู้หญิงเนี่ยซื้อการ์ด50เหรียญเพื่อจะทำอะไรสักอย่างไม่รู้ฝรั่งที่ดีจะไม่ให้ผู้หญิงควักเงินทำอะไรเลยนะคะฝรั่งเขาจะเป็นคนหยิบยื่นเสนอให้นะคะฝรั่งที่ดีเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าฉันมีทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อมเธอมาเป็นแฟนฉันเนี่ยไม่ลำบากแน่นอนอะไรแบบนี้แหละให้คิดไว้ว่าเป็นมิจจี้ก่อน <laughs> อะไรที่มีคำถามขึ้นมานะคะระวังตัวเอาไว้เลยว่าไม่ใช่แล้วล่ะฝรั่งอยู่สนามรบเป็นทหารแชทกันฝรั่งอยู่ในคุกเดี๋ยวเรื่องในคุกจะเล่าให้ฟังไปฟังช่องของมายุรา หาเรื่องเมาส์คุยกับด็อกเตอร์ที่เป็นอาจารย์ด้านอาชญากรอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วเขาจบด้านนี้มาโดยเฉพาะแล้วเขาก็เป็นคนสืบสวนสอบสวนอาชญากรพวกกำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะคำพูดเรียกว่าอะไรคนที่เป็นทหารอยู่ในสนามรบนะคะคุณคิดก่อนนะคิดตามนะโบ๊ทนึกถึงคอมเมนต์หนึ่งอะบอกโบ๊ทว่าคิดดูนะคะแล้วเขาก็อธิบายโอ๊ตอะอยากจะตอบไปว่าคิดไม่ได้เพราะไม่มีความรู้ในสิ่งที่พูดไง ถ้ามีความรู้คงไม่ถาม พอพูดตรงนี้ขึ้นมาว่าคิดดูนะคะโอ๊ตขอเปลี่ยนใหม่ ให้คุณคิดตามที่โอ๊ตกำลังพูดนะ ฝรั่งเขาอยู่ในสนามรบนะคะโอ๊ตเคยทำวิดีโอคุยไว้แล้ว ใครที่ไม่เคยฟังฟังใหม่ <laughs> ความเป็นไปได้อยู่ตรงไหน ความเป็นไปได้คือฝรั่งอยู่ในสนามรบ เป็นสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย เขาจะมีกระจิตกระใจในการพูดคุยแชทไหม ให้คิดเอาเองนะคะ ถ้าคิดเข้าข้างตัวเองก็ตามนั้น ถ้าคิดในเหตุในผลความเป็นไปได้ และเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลก็ตามนั้นนะคะ คนที่อยู่ในคุกที่ฟังมาเนี่ยเล่าว่าคนในคุกเนี่ยได้รับจดหมายมี FC ด้วย ส่งจดหมายไปถึงในคุกนะคะ มีบอกรักกันหลงกันด้วยนะ วันที่ถูกปล่อยออกจากคุกเนี่ยมีผู้หญิงขับรถไปรับด้วยนะ ก็เป็นข้อมูลใหม่ของโอ๊ตเหมือนกันนะ อยู่ในคุกเนี่ยก็คุยกันได้นะ ส่งจดหมายหากัน การแชทด้วยโทรศัพท์มือถือ ไม่รู้นะว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหนนะคะ โอ๊ตคิดเองว่าในคุกไม่น่าจะอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์มือถือ เหมือนในหนังที่เคยดูอ่ะ คนไปเยี่ยมคุยกันผ่านโทรศัพท์ภายในเลย แล้วโทรศัพท์มือถือจะแชทได้หรือเปล่า ค่อยๆคิดและพิจารณาให้ดีนะคะ ขอบคุณที่มาฟังนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>